<laughs>
มี
<laughs>
มี มีมี
เขาบอกว่ามี
มีตัวตัว
เออ มีสองสองนะ <laughs> ระวัง ระวัง มะยม มะยม
ยู
เขาจะถอดรองเท้านั่นน่ะ ถ้าถอดรองเท้า <laughs> โอ้หมามาพ่อขึ้นดีๆ ขึ้นขึ้น โอ้หน้าตาเหมือนลูกมันเลยอ่ะ <laughs> ปาก ปากไวกับพ่ออีกจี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  ฮะ ตัวเมียเหรอ โอ้แสดงว่าพ่อไอ้ ไอ้พวกนั้นเนาะ ดูมะม่วงเขา สะออน <coughs> ไม่เอา แน่แน่แน่ระวังระวัง ระวังพ่อระวังระวัง ที่ไปสายลง